ดวงความรักแล้วก็แถมการงานให้ด้วยนะคะของชาวธาตุน้ำในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ความรักนะคะ ถ้าเป็นคนที่ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็มองว่าต้องให้ระวังนะคะ ในเรื่องของ ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะเป็นคนที่ ดูแล้วไม่ควร เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องทิ้งระยะห่างอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ความรักที่คุณและเขามีให้กันและกันเนี่ย หมายถึงว่าถ้าคุณอยู่ในแอบชอบกันเนี่ย ดูเป็นความรักที่แบบล้นใจดีนะคะ ดี แต่แล้วก็เป็นความรักที่ดูแบบสดใสนะ แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องเช็คนิดนึงนะ เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็มีขึ้นเตือนนะ ไม่รู้ว่าคนที่คุณชาวธาตุน้ำแอบชอบนะคะ หรือเขามาแอบชอบคุณ อันนี้ไม่แน่ใจใครแอบชอบใครนะ ต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ไม่รู้ตัวคุณเอง หรือว่าตัวเขาอาจจะมีใคร มาชอบร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปลกๆนะคะ ดูแปลกๆ ดูขึ้นแปลกๆ แต่ว่าอาจจะไม่มีก็ได้ ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบ เขาเป็นคนที่แบบ popular อาจจะมีคนอื่นมาชอบแข่งกัน การแข่งขันสูงอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ส่วน การเงินแถมนิดนึงนะ สัปดาห์หน้านะคะ ถ้าคุณค้าขายนะคะ โดยเฉพาะของกินของใช้ สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เป็นช่วง เวลาในการกอบโกยหรือการทำกำไร ที่จะพุ่งทะยานอย่างเห็นได้ชัดของชาวธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นก็คือ ถ้าคุณกำลังจะทำอะไรหรือว่าทำอยู่แล้วนะคะ ก็ เตรียมรับนะคะ น่าจะเป็นแบบมีออเดอร์สั่งเข้ามารัวๆนะคะ ขายดิบขายดีกันเลยทีเดียว รวมถึงนะคะ ถ้าอยากจะเสริมดวงนะคะ เสริมดวงก็คือเสริมดวงในการค้าขายตัวนี้นะคะ มีขึ้นว่าแบบประมาณว่าให้เราเนี่ย ฝึกจิตใจนะคะ ประมาณแบบ ทำจิตใจของเราให้สงบนิ่งนะคะ ผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็อยู่กับ เขาเรียกอะไรล่ะ จุดมุ่งหมายของคุณอย่างเงี้ยนะคะ เช่นถ้าคุณจะ ขายน้ำคุณก็ขายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็จะทำได้ดี จะกลายเป็นแบบคล้ายๆมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย